พูดเลยว่าถ้าไม่มี CK ครูก็ไม่ได้ทำ TikTok เลย ต้องเล่าก่อนว่าครูปรึกษาเรื่องธุรกิจการศึกษาเราเนี่ยแหละไปแนวทางไหนดีเขาให้คำแนะนำดีมาก คือตอนนั้นเหมือน Fastwork อ่ะเขามีแบบเหมือนให้เราไปซื้อได้ปรึกษากับ CK ถูกมาก ตอนนั้นเป็น charity กี่บาทเองหลักสิบหลักร้อยแล้วไม่คิดว่า CK จะโทรมาเอง วันนั้นน่ะเหมือนแบบครูติดสอนอยู่ใช่ไหมแล้วครูไม่ว่างอะไรเงี้ยขอโทษด้วยค่ะอะไรเงี้ยครูก็นึกว่าเออหลักร้อยเขาก็ไปแล้วเขาอ่ะให้คนมานัดเขาก็โทรมาอีกรอบนึงแล้วเขาก็ถามว่าเราทำอะไรอยู่เป็นคุณครูสอนกวดวิชา สอนสอวน CK บอกครูครับครูมี TikTok ไหมมีแต่ครูไม่ได้เล่นทางออกของธุรกิจครูคือทำ TikTok ครูลง TikTok วันละ 3 คลิปครูมีมือถือครูถ่ายเลย ไม่ดังไม่รู้จะว่ายังไง คือแบบจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยหรอแต่เขาคือคน success เราก็แบบครูก็เลยลองทำดู จนสุดท้ายอ่ะไม่น่าเชื่อตอนนี้เราน่าจะไปแบบหลายพันคลิปแล้วอะไรเงี้ยทุกวันนี้อ่ะคือต้องขอบคุณ CK อ่ะเราเป็นไอคอนเกี่ยวกับเรื่องการสอบสอวนหรือว่าเป็นไอคอนเกี่ยวกับเรื่องการสอบเคมีขึ้นมาได้ เพราะว่ามันเป็นการ consult ที่แบบโคตรมีประโยชน์ถึงแม้เขาไม่ได้อยู่ในวงการการศึกษา แต่เขาแบบอธิบายดีอะเชื่อไหมครูวางสายจากเขาครูทำเลย